ไปแล้วก็ไปกันต่อนะคะ ไปตามทางนี่แหละค่ะนี่ ไปตามทางเลย เห็นไหมคะวิว วิวธรรมชาติ เป็นเขา นู้นหมู่บ้านคน นู้นไกลๆนู่น ไปทางแม่ฮ่องสอน โอ้ย อันนี้นะคะ ทางข้างทางที่เราเดินกันไป ปุ่น ปุ่น นู่น โอ้ยทางเห็นไหมคะนู่นนู่นนู่นเขาไปกันนู่น บรรยากาศเราต้องเดินขึ้นไป วันนี้นะคะพามาชมเขาค่ะ พามาชมทิวทัศน์ เห็นไหมนะคะ พูดไม่ออกแล้วเหนื่อย มีขึ้นมีลงมีทางขึ้น ถ้าทางลงอันนี้ทางลง นู่นเขาขึ้นไปบนนู่นเด่น
ปีนเขา
ต้องขึ้นไปทางนู้นอีก ทางนะนี่ทาง อ่าไปเราเดินตามทางนี้ไปเลย นู่น ธรรมชาติ วิวสวยข้างบนนี้นะคะเราจะมองทิวทัศน์เห็นสวยมาก อันนี้ยังขึ้นไม่ถึงสุดเลยอันนี้แค่ครึ่งเอง ครึ่งเองนะคะนี่ ธรรมชาติ ไปแล้วก็ไปต่อนะคะ ทาง ว้าวนู่น ก็เดินมาชมกัน นี่ขึ้นตอนที่สาม <laughs> ไหวไหมน้องฟิล์มไหวไหม <laughs> พิชิตพิชิตดอยพิชิตเขา พิชิตดอยกันเด้อนู่นไปตรงนู้นทางนู่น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  ไปบนนู่นนะคะนู่น พามาชมนะคะ ขึ้นดอยพิชิตดอย นู่น นู่นนะคะทางที่เรามากัน ทางที่เรามากันเด้อ เห็นไหมคะ ไกลลิบลิ่วเลย ทิวทัศน์สวยงาม แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ